ทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีร่ายยาวจุดยืนแก้ไขหมู่ 112 ชี้กฎหมายไม่เป็นปัญหาอยู่ที่กระบวนการบังคับใช้กฎหมาย ด้านเพื่อไทยเตรียมถกในที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้าน ยังไม่พูดถึงการแก้ไขวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเวลาประมาณ 23 นาฬิกาของวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กกรณีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ว่า 2-3 วันนี้ได้ฟังดราม่าเกี่ยวกับเรื่องมาตรา 112 จากทั้งฝ่ายเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในการที่จะแก้ไขหรือยกเลิก ผมขอแสดงความคิดเห็นในฐานะที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมา และผ่านการปรึกษาในเรื่องมาตรา 112 มาหลายครั้ง ผมขอเล่าเป็นประสบการณ์มาตรา 112 มีมานานตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์น่าจะประมาณปี 2500 ตัวกฎหมายเองไม่เคยเป็นปัญหาแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้มันเกิดจากการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าบุคคลในกระบวนการยุติธรรมอาจจะเกิดจากความกลัวหรืออาจจะเกิดจากความอยากแสดงความจงรักภักดีโดยไม่ยึดหลักนิติธรรมแล้วเกิดการใช้อำนาจในทางที่ผิดหรือ abuse of power เพื่อหวังผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางรัฐบาลเพื่อหวังผลทางการเมืองเลยทำให้เกิดความไม่พอใจและยิ่งใช้มากก็ยิ่งเกิดความไม่พอใจมากซึ่งในสมัยก่อนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะมีคณะกรรมการพิจารณาเรื่องที่ร้องเรียนขึ้นมาว่าเป็นเรื่องของการจงใจที่จะละเมิดมาตรา 112 จริงหรือเปล่าและจำนวนคดีก็มีน้อยและทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการพิจารณาทางอาญา Due Process of Law ฉะนั้นปัญหาก็น้อยแต่ช่วงนี้ปัญหาเยอะมากยิ่งใช้อีกฝ่ายหนึ่งก็มีความโกรธเคืองแล้วก็ไปโทษกันต่างๆนานาซึ่งผมเคยบอกแล้วว่ารัฐบาลน่าจะจับเข่าคุยกับกลุ่มเยาวชนที่เห็นต่างในทุกวันนี้ เราก็จะได้แนวทางที่อยู่ร่วมกันระหว่างคนในวัยที่ต่างกัน ถ้าจะเริ่มติดกระดุมใหม่ที่ติดผิดเม็ดก็โดยการที่ปรับกระบวนการในการดำเนินคดีของ 112 เสียใหม่ให้เหมือนในอดีตที่ทำอย่างเป็นระบบระเบียบ ไม่กลั่นแกล้งไม่หาเรื่องแล้วก็ปล่อยผู้ถูกกล่าวหาให้ได้รับการประกันและใช้กระบวนการยุติธรรมทางอาญาและดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญาไปและพูดคุยกับเด็กๆจะได้เข้าใจตรงกัน เราจะอยู่ร่วมกันต้องมีกติกาอะไรที่มันยอมรับกันได้ทุกฝ่ายเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะบอกว่ายกเลิกมาตรา 112 เพราะอารมณ์โกรธจากอารมณ์โกรธหรือบางคนก็ต้องการจะยกเลิกโดยไม่มีเหตุผล หรือไม่ยกเลิกมาตรา 112 ไม่เอาเด็ดขาด ซึ่งแน่นอนมันมี yes and no แต่ขณะเดียวกันนั้นการพูดคุยกันน่าจะดีกว่าและการจัดระเบียบให้เป็นระเบียบเสียจะดีกว่า วันนี้บ้านเมืองเหมือนกับอยู่ในภาวะที่ไม่มีการจัดการ ไม่มีการบริหารบ้านเมืองเปรียบเสมือนอยู่ในภาวะไม่มีการบริหารการจัดการ คงเลือกใช้แต่ law and order ซึ่งมันเป็นการขัดหลักที่จะให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีไม่แตกแยก ดังนั้นสรุปผมขอแนะนำว่าก่อนจะมาบอกว่าจะแก้มาตรา 112 หรือไม่ขอให้ไปเริ่มย้อนคิดว่าเมื่อตัวกฎหมายไม่เคยมีปัญหา แต่คนที่เป็นปัญหาคือคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมและคนที่นำประเด็นนี้มาสร้างความแตกแยกในสังคมต่างหาก ถ้ามีการจัดระเบียบให้ถูกต้องและมีการพูดคุยกับผู้เห็นต่างบ้าง ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี และนำไปสู่การรักษากฎหมายที่เป็นธรรม และก็จะไม่มีใครเดือดร้อน แต่วันนี้ขอย้ำอีกครั้งว่าประเทศขาดการบริหารการจัดการ เลือกที่จะใช้ law and order เท่านั้นขอให้ทั้งสองฝ่ายหยุดดราม่าหายใจยาวๆมาเริ่มต้นใหม่ตามที่ผมแนะนำเบื้องต้น เพื่อความรักเพื่อการถวายความจงรักภักดีที่ถูกต้อง ถูกทำไม่ให้เจ้านายต้องถูกครหาโดยที่ไม่รู้ นายทักษิณระบุขณะที่พรรคเพื่อไทยโดยนายสุทินคลังแสงสสมหาสารคาม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยระบุถึงเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคเพื่อไทยจะสามารถผลักดันในสภาได้หรือไม่ว่าต้องพูดคุยกันหลายระดับโดยวันที่ 3 พฤศจิกายน หัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านจะประชุมเพื่อหารือถึงเรื่องดังกล่าว เราจะฟังเสียงประชาชนและสังคมให้รอบด้าน ฝ่ายการเมืองเสนออะไรก็ได้ แต่ต้องฟังเสียงสังคมและประชาชน อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่เฉพาะฝ่ายค้าน แต่ควรผลักดันกันทั้งสังคมและรัฐบาลด้วย หากสังคมคิดว่าไม่จำเป็นหรือเห็นว่าควรนำเรื่องเข้าสภา ก็ต้องฟังและยืนยันที่พูดมาตรงนี้คือการนำไปหารือในที่ประชุมยังไม่พูดถึงการแก้ไข